ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ก็ได้กำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ค่ะ และก็ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ ในเขตและก็นอกเขตในวันที่ 7 พฤษภาคมค่ะ โดยประชาชนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ที่มีความประสงค์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต ก็สามารถที่จะแจ้งไปได้นะคะ แต่คุณผู้ชมนะคะ นอกเขตเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรือมีชื่ออยู่ในทะเบียนในเขตเลือกตั้ง คุณผู้ชมต้องมีชื่ออยู่นะคะ มากกว่า 90 วัน นับตั้งแต่วันเลือกตั้ง และผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ต้องได้รับคำสั่งจากราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีถิ่นอยู่นอกราชอาณาจักร ต้องลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรสามารถยื่นคำขอได้นะคะ ในวันที่ 9 เมษายนค่ะ
สำหรับการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครับสามารถดำเนินการได้ดังนี้นะครับ 1. ยื่นคำขอด้วยตนเองต่อนายทะเบียนนายอำเภอและนายทะเบียนท้องถิ่น หรือยื่นคำขอต่อเอกอัครราชทูตหรือผู้ที่เอกอัครราชทูตมอบหมาย 2. นะครับยื่นคำขอทางไปรษณีย์จากหน้าซองถึงนายทะเบียนในอำเภอนายทะเบียนท้องถิ่น โดยถือวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญ 3. ครับนี่ทางออนไลน์ยื่นคำขอทางอินเทอร์เน็ตทางดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันของกรมการปกครองนะครับหรือว่าไทย ID นั่นเอง และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Smart Vote อันนี้อาจจะคุ้นเคยกันนะครับในครั้งก่อนที่มีการเลือกตั้งเราก็จะใช้แอปพลิเคชัน
ใช่ค่ะ
Smart Vote ในการตรวจสอบเรื่องของหมายเลขผู้สมัครมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นอกราชอาณาจักรมีหรือไม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ